กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแจกลิงก์อั่งเปาเพื่อนเลยนะครับแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่ สิบ สิบ นะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ถ้าผมพูดชื่อผิดตรงไหนนะครับหรือว่าพูดให้เพื่อนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับ กิจกรรมของแอป True Money Wallet นะครับจะเป็นกิจกรรมมานานแล้วแหละนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมตัวนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเล่นเลยนะครับที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็สำหรับกติกาการแจกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกไว้ท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าส่งซองของขวัญนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยสร้างซองเปานั่นเองให้เพื่อนใส่จำนวนเงินนะครับสำหรับอันแรก จำนวนเจ็ดสิบบาทนะครับ คนที่ได้รับซองจะเป็นทั้งหมดหกสิบคน คำอวยพรเดี๋ยวเอาผม เอาเป็นประมาณ อี พี ที่สิบละกันนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเพื่อนๆนี่ อี พี ที่สิบกดสร้างมูลค่ารวมนะครับกดยืนยัน เพียงแค่นี้นะครับเราก็สร้างซองเปาเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอแค่แจกลิงก์อั่งเปาให้เพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับกติกาการรับนะครับก็จะเป็นตอนประมาณสองทุ่มตรงนะครับจะไม่เกินเวลานี้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากรับก็สามารถมารับได้เลย ในช่วงเวลาสองทุ่มตรงไม่เกินเวลานี้แน่นอนแล้วก็สำหรับนะครับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมของแอป True Money Wallet ใครอยากเล่นก็ใต้ล่างคลิปเช่นกันในคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ตอนเพื่อนฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ